สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับเพื่อนครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมเจ้าตอนเดียว อีซูซุ สปาร์คนะ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะครับ ตอนนี้ครับ มารวดเดียวเลย สาม คันนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูทีละคันแล้วครับว่าสภาพนี่คือปรับสภาพสีมาให้เรียบร้อยแล้วเพื่อนคันนู้นอันนั้นสตาร์ทไม่ติดแบตน่าจะหมดนะ งั้นผมพาชมสองคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คันแรกนะครับจะเป็นสองทอปเท่าคอควายเก้าแปดสี่สี่เพื่อน คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะ สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์นี่ตอนเดียวที่ตอนนี้ขาย ขายดีมากกันเพื่อน รถจะหมดแล้วนะ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าสิบห้ากิโลที่ใช้ไปครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดินหน้า ห้า สปีดนะเพื่อนนะ เห็นไหม นี่ ตัวนี้แหละที่เพื่อนๆเราหาใช้กันนะครับ ปี สิบเจ็ด นะ ภายในแบบนี้เลย อันนี้ยังไม่ได้ไปคลีนนิ่งในเรื่องของความสะอาดภายในให้นะเพื่อนๆนะ อ่า นี่ภายนอกเป็นแบบนี้ ยางล้อนี้เป็นกู๊ดเยียร์นะเพื่อนนะ เนี่ยกู๊ดเยียร์ปีน่าจะยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองเนี่ยแหละครับ แล้วแต่คันนะ แล้วแต่คัน อย่างคันนี้ปีอะไรอ่ะ ปียี่สิบเอ็ดอ่ะ เอ๊ะเป็นแคลรี่บอยทรงสูงนะครับ เป็นสองพักนะครับ ก็ใครเอาไปใช้งานในส่วนของขนผักผลไม้หรือว่าเอาไปทำมาค้าขึ้นค้าขายได้เลยนะครับ ในส่วนของแคลรี่บอยชุดนี้นะครับ หรือบางท่านก็ไม่ชอบก็ไปถอดออกได้นะเพื่อนนะ นี่คือคันแรกนะครับผม สภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้ ปรับสภาพสีมาให้เรียบร้อย ดูนี่ เอกสารครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะ ก็ในส่วนของคันนี้ใครสนใจก็คอปหน้าทักไลน์มาเลย โอเค คันที่สองครับจะเป็นหนึ่งรอทอปเท่ารอจุฬา สองแปดห้าสาม ทะเบียนสวยด้วยคันนี้ ปรับสภาพมาเมื่อกี้นะครับ เพิ่งมาถึงโกดังเราก็รีบจับมือถือมา เพื่อที่จะส่งข่าวให้เพื่อนๆได้รู้กันว่าล็อตสุดท้ายมาถึงแล้วนะครับ สามคันสุดท้ายนะครับ ซื้อทันก็ทันซื้อไม่ทันก็เสียดายแหละครับ นี่ไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบหก กิโล ที่ใช้ไปนะเพื่อนนะ เกียร์เดินหน้า หก สปีด เอาไปใช้งานหนักๆได้เลยครับรุ่นนี้บอกเลย เพื่อนๆที่นำไปใช้ บอกเลยว่ารุ่นที่เป็นเกียร์เดินหน้าหกสปีดอ่ะมันสามารถแบกได้นะครับ แล้วก็ ยางปียี่สิบนะคันนี้เนี่ย แบกได้ช่วงล่างดี แชสซีไม่ต้องพูดถึงนะครับ พวกนี้มันสามารถอัดได้ถึงสี่ตันครึ่ง ถ้าเราไป เสริมแหนบนะครับ เพลาลอยอ่าจบๆไปประมาณแสนหนึ่งอะ ก็สามารถเอาไปวิ่งงานผลไม้ ที่ฮิตกันอยู่ตอนนี้ได้เลยนะเพื่อนนะอ่ะมาดูส่วนของเอกสารนะครับ เอกสารนี่ ผมบอกเลยนะว่าปี สองพันสิบหก มีราคาพิเศษนะครับ นี่เครื่องยนต์ นะครับ เอ๊ะคันนี้เดี๋ยวนะเพื่อนอ่าใช่ หนึ่งจุดเก้า ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะลำดับที่หนึ่งนะครับ คันนี้ต่อภาษีมาเรียบร้อยอ่ายังยังอันนี้ประมาณนี้นะเพื่อนนะอันนี้ยัง ยังใช้ได้ต่อนะเพื่อนนะนี่คือคัน ที่สองนะเพื่อนนะ ที่ แนะนำบอกเลยว่าเนี่ยฮะผมสตาร์ทเครื่องไว้นะ นี่คือ ให้ได้ยินว่าเสียงเครื่องนิ่งมากแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว สีภายนอกนี่เก็บมาให้หมดแล้วเพื่อนไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับก็คือซื้อสดไม่มีแวตนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดได้ราคาเต็มนะครับใครสนใจก็ รีบทักมานะ ก็นี่คือสองคันที่เอาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับใครสนใจรีบโทรมา ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ